ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deeya Diary ค่ะ สวัสดีวันทำงานค่ะ วันนี้ยาก็ตื่นเช้ามาซื้อของกินที่ตลาดค่ะ ซื้อของอะไรเสร็จยาก็เดินทางไปที่ทำงานแล้วค่ะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ อย่างแรกก็ต้องเปิดประตูให้ลมเข้าก่อนนะคะ เพื่อป้องกัน เพื่อป้องกันกลิ่นเหม็นอับนะคะ จากนั้นยาก็มาจุดเทียนเติมน้ำหอมกันค่ะ ต้องเติมน้ำด้วยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไหม้ค่ะ อย่าลืมเอาน้ำมันตะไคร้มาใส่ด้วยค่ะ เสร็จแล้วยาก็ต้องมาเข้าห้องครัวแล้วค่ะทุกคน วันนี้ยาทำงานสองคนนี้ค่ะ แต่ว่ามีชั้นข้างบนด้วยค่ะ เรียนมาแล้วยาก็เข้ามาในห้องครัวแล้วนะคะ ยาก็มาทำกะทิราดข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ นักเรียนเรียนผักเสร็จแล้วยาก็ต้องมาเตรียมกระทะเพื่อทำต้มยำกุ้งค่ะ เตรียมกระทะเสร็จแล้วก็ปิดฝาด้วยนะคะ เดี๋ยวแมลงเข้าค่ะ เสร็จแล้วยาก็มาเปิดไฟข้าวเหนียวมะม่วงด้วยค่ะ วันนี้นักเรียนของยาเก้าคนนะคะ ยาก็ต้องเตรียมทุกอย่างเก้าชิ้นค่ะ เสร็จแล้วยาก็มาเข้าห้องเรียนนะคะ ห้องที่ลูกค้าหั่นค่ะ จัดของวนไปค่ะ เช็ดคงเช็ดของค่ะ เช็ดโต๊ะลูกค้าแล้วก็เช็ดมีดด้วยนะคะ ที่ลูกค้าหั่นแล้วค่ะ สุดท้ายอย่าลืมจัดเก้าอี้ลูกค้าให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ทุกคนยาจัดของเสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ จัดของข้างในเสร็จแล้วก็ต้องมาเข้าห้องครัวอีกรอบค่ะ เข้าครัวแล้วยาก็มาเตรียมเมนูสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูแกงมัสมั่นค่ะ เตรียมไก่ในกระทะเสร็จแล้วอย่าลืมใส่กะทิด้วยค่ะ ต่อด้วยน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ห้องครัวของเราก็ไม่ใหญ่มากค่ะ เข้าคุกกิ้งเสร็จแล้วยาก็ต้องมาทำความสะอาดค่ะ เพื่อรอรอบรอบต่อไปของคลาสเรียนค่ะ แล้วยาก็ต้องมาทำความสะอาดพื้นกันต่อค่ะ เตรียมทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วนะคะ รอลูกค้ารอบเรียนต่อไปค่ะ คนยาเอาบรรยากาศนักเรียนมาเรียนมาฝากด้วยนะคะ วันนี้ยาก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามยาด้วยค่ะ